พอมาเลี้ยงหนูนี่บ่ได้บีบเส้น
ครับผม
ยาเบาหวานก็ลดลง
ครับผม
แมน
โอ้เจ้าไปเรียนรู้วิธีการเลี้ยงหนูการเฮ็ดระบบน้ำมาแต่ไสครับผม
เรียนใน YouTube
โอ้ สุดยอดทันสมัยมากเลยพร้อม
อันเลี้ยงหนูนี่ตัวนี้150ตัวนี้ 100ตัวนี้200ตัวใหญ่สุดนี่200 ก็ได้
ซื้อก็บ่ซื้อก็สร้าง บ่ซื้อก็บ่เน่า
เขาเอาเบิดคือเก่า <laughs> บ่มีก็มาหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
มาหายาเด้อ
มาหาคุณยายนี่แหละ
คุณยายเด้อครับ
มีอยู่
มีอยู่ครับโอเคครับขันมี ครับวันนี้มาถึงห้วยแถลงครับก็นี่ครับ คุณแม่ทำกับข้าวต้อนรับ ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอห้วยแถลงครับจังหวัดนครราชสีมาครับ วันนี้นะครับผมก็มาส่งหนูให้กับคุณแม่ครับก็เป็นคุณแม่ที่แข็งแรงมากๆครับก็อายุโอ้โหผมว่าต้องไปถามก่อนว่าอายุเท่าไหร่กำลังเป็นสาวอยู่นะครับ แต่ผมก็เดี๋ยวพาไปดูว่าแกอายุเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับในการทำฟาร์มหนูตอนนี้แกทำเอง
คุณแม่ 69 ปีจ้ะ
คนเดียวนะครับไม่ได้พึ่งใครนะครับตอนนี้ผมมาดูผมก็โอ้ผมก็งงมากเลยครับปกติที่เคยเห็นคนแก่เลี้ยงก็จะมีวัยรุ่นจะมีคนทำให้แต่นี่คือไม่ใช่ครับแกทำเองอะไรเองหมดนะครับก่อนหน้านี้ครับแกก็เลี้ยงหนูให้กับลูกชายนะครับแต่ตอนนี้แกอยากได้เองอยากได้เงินเองเต็มๆแกเลยลงทุนเลี้ยงเองครับเดี๋ยวผมพาไปแนะนำรู้จักเจ้าของฟาร์มนะครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
ชื่อว่าภาษายังครับผม
ภาษาอีสานนี่ค่ะ
อ๋อ ภาษาอีสานนะครับโอเคครับผมคุณแม่ชื่อหยังครับผม
คือบุญส่งธนาไทยสงฆ์
โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผม ให้เห็นหน้าเต็มๆก่อนชื่อบุญส่งธนะไทยสงฆ์ว่าคือเต็มยศแท้
ธนาไทยสงฆ์
ธนาไทยสงฆ์คือเต็มยศแท้
ทอทง
บัดนี้ครับพาไปเบิ่งไก่ๆฟาร์มนะครับ
จ้า
อยู่นี่อยู่ไสแม่
อยู่ที่บ้านสระแก้วหมู่2
บ้านสระแก้วหมู่2ตำบลหยังแม่
ตำบลเมียงพระพา
ตำบลเมืองพลับพลา
จ้าอำเภอห้วยแถลง
อำเภอ ห้วยแถลงครับ
จังหวัดนครราชสีมา
จังหวัดนครราชสีมาบัดนี้คิดจังไดจังอยากเลี้ยงหนูเริ่มต้นครับแม่
เอ๊ก็คิดว่าเฒ่าแล้วมันบ่ได้ตากแดดนะ
เท่าแล้วอะไรตากแดด
และ บ่ได้ตากแดดเราก็หนูนี่คือว่ามันกินเวลาเดียว
ครับผม
เกี่ยวเวลา บ่ายก็ได้ เวลาตอนเที่ยงก็ได้เที่ยเดียวก็คือจบเลย
ครับ อืมครับผมเนี่ยบอกเหตุการณ์ให้ฟังเหมือนกันแม่เล่าให้ผมฟังว่าตอนแรกแม่ก็คืออยู่บ้านซื่อๆบ่มีเวียก
อยู่บ้านซื่อๆ ก็เลยเบิ่ง YouTube
ครับผม
เบิ่ง YouTube เป็น 2-3 เดือนมันก็เลยอดบ่ได้
ครับ <laughs> อดบ่ได้บัดนี้คือเลี้ยงหนูแต่ก่อนแม่บ่ได้เลี้ยงหนูเนาะก่อนหน้านี้คือแม่เลี้ยงหนูให้ลูกบัดนี้แต่ก่อนแม่คือเป็นเดี๋ยวปวดเอวเดี๋ยวเป็นหยังเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าก่อนหน้านี้เป็นจังไดแหน่
จ้า ไอ้ปวดขาเที่ยวบีบแต่เส้นพอมาเลี้ยงหนูนี่บ่ได้บีบเส้น
ครับ ครับผม
ยาเบาหวานก็ลดลง
ครับผม
ก็ดีขึ้น
ครับก่อนหน้านี้อาการเป็นหยังครับหนึ่งคือปวดขาสองปวดหัว
หนึ่งปวดขา ปวดหัวบ่ค่อยปวดดอกแต่ว่าปวดเอวปวดตามไหล่ตามหมู่นี่ล่ะก็ได้ไปบีบ
ครับ ปวดเอวปวดตามไหล่ตามนั่น ครับ
ต้นเดือนก็บีบปลายเดือนก็บีบพอมาเลี้ยงหนูนี่บ่ได้บีบเส้น
ครับผม ครับผมย่างคู่มือย่างเบิดมือ
ย่างซุมื้อย่างเบิดมื้อ
<laughs> เศร้าไปเลยลืมไปเลยลืมปวดขาลืมปวดหัวไปเลย
จ้า ลืมไปเลย
เออ
มันก็ว่ามันยาขนาดหนึ่งแล้ว
<laughs> แม่นบ่ครับบัดนี้เลี้ยงไปแล้วมักบ่ครับแน่บ่ครับมักบ่
แม่น มักซ้ำเลี้ยงลูกว่ะ
แม่นบ่ซ้ำเรื่องลูก
ซ้ำเลี้ยงลูก ฮักคือเลี้ยงลูกเลย
แม่นบ่ตอนเช้ามาเบิ่งหนู
ตอนเช้าต้องเบิ่งหนูซะก่อนจังค่อยมานึ่งข้าวได้
<laughs> ม่วนเลยแม่นบ่
ม่วน
โอ้ครับผมบัดนี้
ลืมเจ็บลืมปวดเลยเหรอเว้ย
ขออนุญาตสอบถามคุณแม่อายุจักปีแล้วครับเนี่ย
อายุ69ปี
โอ้69โอ้เดี๋ยวผมนับก่อนผมจะโอ้ เป็นแม่เป็นยาผมไปเลยครับผมตอนเนี้ย
ยา
ครับผมบัดนี้เลี้ยงเองเฮ็ดหยังทุกอย่างเองเบิดอีหลีบ่ครับเนี่ย
เองเบิดปลูกหญ้าเอง
ครับผม
ปลูกมันเอง
เลี้ยงเองจับเองแยกเพศอะไรหยังเองเบิด
จับเอง แยกเอง
โอ้สุดยอดเลยครับผมระบบน้ำนี่สร้างมาถึกใจก็เฮ็ดเองเบิดบ่ครับเนี่ย
เฮ็ดอันใดเขาเฮ็ดบ่ถูกก็ต้องม้างไม่เฮ็ดเอง
แม่นบ่
แม่น
โอ้เจ้าไปเรียนรู้วิธีการเลี้ยงหนูการเฮ็ดระบบน้ำมาแต่ไสครับผม
เรียนใน YouTube
โอ้ สุดยอดทันสมัยมากเลยเรียนใน YouTube เออ
เรียนใน YouTube เรียนเบิ่งของเจ้านี่ล่ะ
<laughs>
อันหลายหลายอยู่เด้
ครับ
หลายหมู่หลายพวกอยู่แต่ว่า ข่อยบ่ถูกใจข่อยถูกใจเจ้าข่อยเลยเอา
อ๋อ โอเคขอบคุณมากครับก็คือเบิ่งหลายๆหม่องมาประยุกต์มาใช้พร้อมกัน่เนาะครับ
เบิ งเก้าหม่อง10หม่องพุ่นล่ะแต่เบิ่งมานั่น
ครับผม
เบิ่งซุมื้อ
อ๋อครับผม บัดนี้ก็เลยเลือกซะอยากเบิ่งไปมามันร้อนเนาะอดบ่ได้ก็เลี้ยงซะ
เลยเลี้ยง
ครับบัดนี้พาผมเบิ่งระบบน้ำเบิ่งหนูแม่นะครับว่าระบบท่อจังไหนขออนุญาตสอบถามกันครับท่อนี่ใบจักบาทครับนี่อยู่ห้วยแถลงครับนี่
ใบละ100
ใบละ100ความสูง40เซนเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับผม2อันก็80เซน
อันนี้ 80 บาทแผ่นเล็ก
ครับ 80อ๋อครับผม อันไอ้ฟ้าบอ
ฝาบ่อนี่80 บาท
อ๋ออันนี้เอานี่ก่อนครับเอา ท่อนี่ใบละ 100ความสูงไอ้40คูณ80
เอาทอด ใบละ 100
100บาท10คูณ80 100บาท2อันเป็น80เซน
จ้ะ
เนาะครับมาในระบบน้ำนะครับ
ระบบน้ำอันนี้30 บาท
ครับ
อันนี้ 40 บาท
อันนี้40 บาท
จ้ะ
ก็คืออันนี้ระบบน้ำเข้า
จ้ะ
ระบบน้ำเข้าเป็นแบบก๊อกน้ำหมูเนาะแม่เนาะนะครับระบบน้ำออกก็คือให้น้ำไหลออกมาตรงนี้แล้วก็ที่เดียนน้ำ
จ้ะ อันนี้ ว่าสิคอยสร้างมาเฮ็ดให้สร้างบ่มาคันเขามาเขาสิเจียวเฮ็ดงามงามกว่านี้อันนี้ยายเฮ็ดเอง
ครับผม บ่มีปัญหาครับบ่ใช่ปัญหาเนาะ
เนี่ย แต่คิดว่ามันย่อยลงมันต้องไหลออกแม่นบ่
ครับ ข้างในครับข้างในปะนี่อันนี้ข้างนอกแกก็คือฟ้าแกก็อยากได้หลายแกก็ตัดหลายอันนี้หนูลงนั่นนะครับนี่ครับดูฝานี่ก็เป็นจุกน้ำให้น้ำหมูเนาะแม่เนาะ
จ้า
นี่ครับหนูก็จะกินน้ำอันนี้จะทนมากครับทนมากๆเลยแหละแต่ว่าข้อเสียมันก็คือน้ำจะออกเยอะมากๆหนูกินไม่ทัน
เยอะไม่เป็นไร
น้ำเยอะแยะ
เยอะแยะ
<laughs> ครับมันก็มีข้อดีข้อเสียครับไม่เป็นไรแล้วแต่คนสะดวกนะครับประมาณนั้น นี่ครับ
ไอ
บัดนี้ลงเลื่อนเนี่ยครับผู้ใดไม่เห็นไห้เนี่ยว่าจากบาทลงเลื่อนเนี่ย
โรงเรียนนี่
ไม่เป็นใหม่เก่าเป็นวะครับเนี่ย
โรงเรียนนี่ย้ายจ้างห้องละพันละพันเนาะ ไม่ก็ซื้อไปเนี่ย200 300อันนี้ก็ไม่ก็ซื้อเบิด2,000
เออ อืมครับใหม่
ค่าทำก็เบิด2,000
อ๋อครับ อันนี้ก็เป็นเสาเก่าวะครับโรงเรียนอย่างก่อนแต่ก่อนเนี่ย
เสา ย้ายไปซื้อเสาลงเป็ดเขามาแต่ก่อนๆน่ะซื้อมาถิ่มไว้อะ
อ๋อ ตอนนี้นี่พื้นที่ลาดนี่เป็นพื้นลาดเลี้ยงหนูโดยเฉพาะหรือเป็นเฮ็ดหยังไว้ก่อนตอนนี้
โดยเฉพาะ
อ๋อเฮ็ดไว้ก่อนนั้นนี่แล้ว
จ้ะเฮ็ด
อ๋ออันนี้ฝั่งนี้ต่อเติมไหม
อันนี้ต่อเติมเมื่อวานเด่น
อ๋อโอ้โหเฮ็ดมาบ้าน
เมื่อวานนี่
<laughs> ตอนนี้วางแผนที่เลี้ยงหนูจักบ่อครับนี่ฝั่งนี้ก็คือหมดไปแล้วนะครับประมาณ30บ่ออีกฝั่งนี้ก็เลยโอ้เร็วมันเกินครึ่ง
ก็คิดว่า ออกไปเรื่อยๆจนเต็มตรงนี้แหละ
อืมครับเลี้ยงแล้วเอาให้สุดนะแม่เนาะ จักเฮ็ดหยังเลี้ยงแล้วมันก็สบายเลี้ยงแล้วก็ม่วน
เลี้ยงแล้วมันก็ มันแต่ก่อนน่ะ ยายปลูกผัก
ครับ
บ่ได้นอนเว้นคือเลี้ยงหนู
<laughs>
ตื่นแต่ตี 4ยายก็เข้าสวนผัก
เออ
ที่นี่ยายก็เป็นโลกมายายคนเดียวเนาะ
ครับผม
โลกมาโลกมาแล้วพอแจ้งออกมาก็มาจ้างเขาลอกจ้างเขาลอกแล้วยายก็มัดแล้ว
อืม ครับ
ตอนเที่ยงก็อีลุกอีหลุนไปส่งเขาได้บัดนี่
เออ
ส่งบัดที่นี่เลี้ยงหนู
เออ
มันบ่ได้ไปส่งเนาะมันก็สบายได้นอนเว้น
นอนเว้นปะเนี่ย <laughs>
ฮอดถึงเวลาเกียร์ก็จังค่อยลุกเกียร์
เออ
มันก็ง่ายกว่ากันสุดๆคนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลยเนาะคนละเรื่องเลยครับ ขอแค่มีตลาดขายไม่มีปัญหาเรื่องเลี้ยง
ไอ้ที่ หัวอาหารก็บ่ยาก
ครับ
เขามาซื้อเท่าละกิโล2 กิโลก็ได้ไปซื้อหัวอาหาร บ่ได้ยาก
อืม บ่ได้ยากเนาะครับเนาะ
2 มื้อ 3 มื้อเขาก็มาเอา2 โล 3 โล
อ๋อโอเคก็คือ สรุปอาชีพแต่ก่อนคุณยายก็คือปลูกผักขายตลาดอยู่แล้วแต่ปัญหาคือปลูกผักขายในบ่ได้นอนเว้น
ปลูกผัก บ่ได้นอนเว้นยามคืนก็บ่ได้นอนง่าย
<laughs> เออ
หลานก็นอนอยู่ทางข้าง
เออ
นอนอยู่กับหม่อง
ครับปลูกอย่างในตะกี้ปลูกผักยังไงครับแม่
ลวกผัก ปลูกผักหอม
ผักหอม
ผักหอมผักกาดนี่แหละ
โอ้ผักได้เงินดีได้เนี่ย
ได้อยู่ความได้แต่ว่าเหนื่อยมากมากๆบ่คือเลี้ยงหนู
อืมเพราะว่ามันต้องปลูกเองถอนเองขายเองทุกอย่างทุกอย่างเบิดต้องส่งตลาดให้ท่านตลาด
เองสอนเอง ที่นี่ก็ มัน มันยากเพราะว่า ราคาบ่คงที่เนาะ ถ้า100ก็ได้อยู่3 มื้อก็ลดลงมา80
ครับ
50มายังอยู่40 บาท
มันแล้วแต่เขาเนาะตลาดมันแล้วแต่เขาแต่เรื่องหนูแล้วแต่เฮาได้จากบาทก็ขอได้
สุดท้าย แล้วแต่เขา อ่ะเลี้ยงหนูนี่ตัวนี้150 ตัวนี้ 100เออตัวนี้200ตัวใหญ่สุดนี่200 ก็ได้
ซื้อก็บ่ซื้อก็สร้าง บ่ซื้อก็บ่เน่า
เขาเอาเบิดคือเก่า <laughs> บ่มีหอดหนูขาย เดี๋ยวนี้บ่มีหนูขายเด้อเดี๋ยวนี้
<laughs> โอ้ แม่นบ่ครับ
แม่น
โอเคครับมีหยังสิฝากถึง FC บ่ครับ FC คุณยายเนี่ย อย่างน้อย FC บัดนี้นำ
แม่หยังเนาะ FC นี่แม่นหยังล่ะหึ
<laughs> มีหยังฝากถึงท่านผู้ชมบ่ครับท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ครับผม
อ๋อ เออเออเออ เออถ้าผู้ใดอยากเลี้ยงก็มาเลี้ยงมันเลี้ยงบ่ยากดอกหนูเลี้ยงง่าย
ครับผม
เออ บ่ทันได้มีหนูก็มาหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
มาหายาเด้อ
มาหาคุณยายนี่แหละ
คุณยายเด้อครับ
มีอยู่
มีอยู่
เออ
ครับโอเคครับคันมีคนสนใจที่อยู่แถวๆอำเภอห้วยแถลงอำเภอพิมายอำเภอใกล้เคียงอำเภอหยังชุมพวงแถวๆเนี่ยคันอยากเลี้ยงหนูคันอยากมาเบิ่งพ่อแม่พันธุ์หนูมาซื้อนี่ได้บ่ครับ
ได้จ้า
มาเรียนรู้กับคุณยายได้บ่ครับ
ได้
มาได้ทุกวันไหมครับ
มาได้ทุกวัน
อยู่นี่ที่ตั้งที่ไหนครับผม
ที่ตั้งที่ บ้านสะแก้ว
บ้านสระแก้วครับ
หมู่ 2 ตำบลเวียงพระพา
หมู่2 ครับ ตำบลเงินพัดพาครับผม
อำเภอห้วยแถลง
อำเภอห้วยแถลงครับผม
จังหวัดนครราชสีมา
จังหวัดนครราชสีมานะครับขอเบอร์โทรหน่อยแม่
ขอเบอร์โทร
อีกอย่างนอกบันเนี่ย
093
093ครับ
0867
0867ครับ
192
192ครับผมก็ ฝากซื้อฟาร์มยูนิฟาร์มอย่างมีซื้อฟาร์มครับ
ไอเดียฟาร์ม
อยู่ไอเดียฟาร์มนะครับ
ไอเดียฟาร์มหนูนา
ไอเดียฟาร์มหนูนาครับใครสนใจก็สามารถเข้ามาซื้อได้ผมอยากคุณยายการันตีอีกรอบหนึ่งว่าเลี้ยงเองไหมครับอายุกี่ปีนะครับเอาใหม่อายุกี่ปี
อายุ68 ปี
68 69 ปีเลี้ยงเองทุกอย่างจริงหรือไม่
69 ปี เลี้ยงเองทุกอย่าง จริง ปลูกหญ้าเองปลูกมันเอง
<laughs> โอเคนะครับอันนี้ก็คือ มันก็เป็นอาชีพทางเลือกเนาะถ้าอยาก
จ้า
อยู่กับบ้านนะครับอยู่กับครอบครัวใช่ไหมเนาะอยู่บ้านได้เลี้ยงหนูได้
เลี้ยง ง่ายที่สุดเลี้ยงหนูง่ายที่สุด
โอเคครับผมวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิกับคุณแม่เนาะครับ
คุณแม่บุญส่งธนาไทยสงฆ์
คุณแม่บุญส่งขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบาย
<laughs> ครับวันนี้มาถึงห้วยแถลงครับก็นี่ครับ คุณแม่ทำกับข้าวต้อนรับนี่ครับโอ้โหสุดยอดมากครับนี่ครับ นี่วันนี้เราก็ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง